ไม่ไกลจาก วัดใหญ่นั้นวัดพระใหญ่ก็มีวัดอีกวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัดที่ผมก็อยากให้คุณมาอีกเช่นกันนะครับวัดนี้มีศิลปะการแกะสลักหินและอิฐได้สวยมากงามเสด็จนะฮะเป็นวัดแบบมอญ ซึ่งเน้นความเป็นมอญ คืออย่างพม่าเนี่ยผมต้องเข้าใจนิดหน่อยว่าเรา รบกันถ้าเกิดสมัยก่อนนะฮะรบอย่างกษัตริย์เนี่ย อย่างเขาชนะมอญรบชนะมอญก็จับพระเจ้าของมอญมาพระเจ้าของมอญก็มาอยู่ในเมืองพม่าก็ยังมีทรัพย์สมบัติมีอะไรต่ออะไรนะครับไม่ใช่อยู่อย่างทาสนะครับก็ยังอยู่อย่างคนพม่าก็ยังให้ความเคารพนับถือก็ถ้าเกิดใครดูหนังเรื่องสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็คงจะเห็นไม่ว่าจะเป็นพระสุพรรณกัลยานะฮะอันนี้ต้องดูนะฮะอันนี้ผมเรื่องตัดมาก่อนเพราะว่าเป็นหงส์แบบมอญซึ่งถ้าเกิดใครย้อนกลับไปอ่านเรื่องของการกำเนิดหงสาวดีเนี่ยก็จะได้เห็นว่าไอ้หงส์แบบมอญเนี่ยเป็นยังไงนะครับพอเข้ามาข้างในวัดนี้เนี่ยผมชอบที่สุดเพราะว่ามีลายสลักหินนะฮะเป็นลายสลักซึ่งแต่ละคนก็ตีความต่างกันไปแต่ก็ถ้าเกิดง่ายๆสุดก็เป็นพระพรหม มีทั้งหมด8องค์นะฮะ8เสา จะเป็นเสาหนึ่งมี4ด้านแต่ก็จะสลักแค่2ด้านนะครับในด้านที่หันหน้าเข้าสู่ด้านข้างในลายสลักนี่ละเอียดยิบละอ่อน สวยงามมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถ่ายค่อนข้างช้ามากเพื่อให้คุณ ผู้อ่านที่ไม่มีโอกาสไปเนี่ยได้เห็นความงดงามเรียกว่า บทจะสลักหินขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรองฝีมือของ นครวัดหรือไม่ได้น้อยขนาดนครวัดในลายสลักขนาดนี้ผมยังหายากและที่สำคัญที่สุดก็คืออายุเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยลายสลักต่างๆที่เรามาดูเนี่ยก็เรียกว่า ประณีตงดงามมากนะครับ แล้วก็เป็นวัดเดียวที่มีการสลักหินในรูปแบบนี้แล้วก็สวยงามขนาดนี้ผมถึงอยากจะชักชวนคุณผู้อ่านให้มาวันนี้ให้ได้นะครับรายละเอียดอยู่ในหนังสือนะครับชื่อวัดพม่ามีเยอะเหลือเกินผมจำไม่ได้ครับว่ากันง่ายๆแต่จะเป็นวัดที่พูดถึงลายสลักแล้วผมจะมีรูปภาพให้คุณผู้อ่านดูอย่างแน่นอนในหนังสือเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเสียก็มาถูกวัดแน่นอนรายละเอียดมีหมดแผนห้องแผนที่ให้กันเต็มที่ถ้าเกิดมาไม่ถูกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ แต่วัดนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นวัดการสร้างเก่าก่อนแบบมอญนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามืดตื้อเตี้ยมืดอย่างที่ผมบอกผิดกับวัดใหม่ๆของ เจดีย์องค์ใหม่ๆรุ่นไม่ใช่ใหม่ๆฮะเป็นเจดีย์รุ่นหลังของยุคกา ของพุกามเนี่ยก็จะมีลักษณะแตกต่างกันไปอันนี้คือธรรมยาจีเจดีย์ที่ถือว่าใหญ่โตมหึมามากทรงพีระมิดและเป็นเจดีย์ที่ใช้เวลาสร้างใน3 ปีครับว่องไวยังดุจรวดนะฮะ ฝีมือของงานสร้างเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจดีย์ที่ต้องมาดูอิฐเลยอิฐของเจดีย์นี้สุดยอดนะครับแข็งแกร่งเรียงกันได้ชัดเจนคงเป็นเพราะว่า กษัตริย์ที่สั่งให้สร้างเนี่ยค่อนข้างเคียบแล้วก็โหดร้ายมากถึงขั้นที่ฆ่าพ่อตัวเองนะครับซึ่งการสร้างเจดีย์ขนาดนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนหลังพระองค์ก็โดนลอบสังหารเพราะพระองค์โหดเกินไปอย่างไรก็ตามธรรมยาจีก็กลายเป็นเจดีย์ที่สำคัญที่สุดนี่หนูดาวเนือแสดงอะไรเห็นไหมครับกิ่งสน หนังสือบอกไว้ว่าที่นี่เนี่ยใช้เข็มจิ้มอิฐไม่ได้เข็มหาไม่ได้ครับที่นั่นแต่สนหาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูดาวก็เลยเอาใบสนมาจิ้มให้ดู เพราะว่าในตำนานบอกว่ากษัตริย์เนี่ยถ้าเกิดจะถือเข็มเข้ามาแล้วก็จะมาจิ้มจิ้มอยู่ตามช่องอิฐถ้าเกิดจิ้มเข้าทะลุช่องไหนได้เนี่ยก็จะสั่งตัดหัวคนเรียกอิฐตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเห็นนี่อย่างชัดเจนว่าจิ้มเท่าไหร่ก็ไม่เข้านะครับถือเป็นเจดีย์ที่อิฐสนิทสนมกอดกันเบียดสนิทมาตั้งแต่สมัยนั้น มาถึงสมัยนี้ก็ประมาณสักโอ้ไม่รู้จะกี่800-900 ปีกับพันปีใช่ไหมเป็นพันปีไว้ง่ายเพราะฉะนั้นก่ออิฐพันปีเรียบสนิทขนาดนี้เนี่ยคิดเอาเองแล้วกันนะขนาดที่บ้านเราเนี่ยก่อกัน10 ปีก็เริ่มผนังร้าวอะไรอื่นๆมากเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าเทคโนโลยีช่วยให้มนุษย์อยู่สบายขึ้นหรืออะไรขึ้นเนี่ยผมไม่เชื่อนะครับเพราะว่าผมเห็นเจดีย์ในพุกามพันปีมาแล้ว ทนกว่าทาวน์เฮาส์หลายแห่งที่สร้างได้10 ปี20 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ผ่านแผ่นดินไหวมาแล้วนะครับลองคิดดูยังทนอยู่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคการก่อสร้างย่อมไม่ธรรมดาไม่ใช่จู่ๆนี่จะสร้างอะไรก็สร้างแล้วก็เจดีย์แต่ละแห่งเนี่ยคุณผู้ชมดูมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยคงจะเข้าใจว่า ตอนแรกที่เราเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นแบบสุโขทัยอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยลืมไปเลยครับคนละอย่างกันใหญ่กว่ากันเยอะมากแล้วองค์เจดีย์แต่ละองค์ก็ใหญ่กว่ากันเยอะมากเพราะฉะนั้นที่ผมเขียนไว้ในหนังสือบอกคุณผู้อ่านว่าผมชอบพุกามเผลอๆเนี่ยจะเป็นแหล่งโบราณสถานที่ผมชอบที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในวินาทีนี้เนี่ยผมไม่ได้โกหกนะครับไม่ได้ ต้องการจะโปรโมทพุกามเป็นพิเศษเพราะว่าผมก็ไปเองการท่องเที่ยวพม่ามันเกี่ยวอะไรกับผมแต่ผมชอบจริงๆนะครับเข้ามาในธรรมยาจีเนี่ยบรรยากาศเงียบๆสงบสงบนี่มันพระคู่ครับพระคู่ก็ประดิษฐานอยู่คู่กันบรรยากาศเงียบๆสงบสงบยังมีเยอะวัดนี้ถ้าเกิดไปตอนเย็นจะสนุกมากเพราะว่ามืดตื้อ ทางเดินวังเวงมีมากขนาดผมไปกลางวันเนี่ยก็ยังเร้าใจนะครับเป็นแต่ว่าเราก็คงจะต้องตัดจบจากพุกามนะครับขืนยาวกว่านี้ก็ <laughs> ดูก็ไม่หวานไม่ไหวเท่าที่ดูมานี่ก็เหนื่อยเดิมทนแล้วครับแต่อย่าลืมว่าต้องขาทางขึ้นนะครับถ้าเกิดขึ้นตอนบ่ายก็เลือกตั้งให้ถูกทางแล้วกันนะครับเราก็จะได้เห็นวิวต่างๆอันนั้นจากพุกามเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามี ไอ้พวกไอ้ รูๆเป็นดงไม้นั่นก็คือแม่น้ำสายน้อยนะครับไหลลงมารวมกันกับเอยาวดีเราก็จะบินตามเอยาวดีล่องลงจากพุกามมุ่งหน้าลงใต้เพื่อมุ่งหน้าไปที่ ย่างกุ้งอันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดจบของเรานะครับนครย่างกุ้งก็เป็นเมืองท่าที่สำคัญที่สุดของพม่ามาเนิ่นนานแล้วนะครับ ชื่อก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆฮะเขียนเป็นหนังสือดาโก ย่างกุ้งแรงกูนกลับมาย่างกุ้ง เปลี่ยนมาเรื่อยๆก็เรียนก็ลองอ่านกันนะครับในเมืองเนี่ย ปัจจุบันก็เริ่มมีตึกทันสมัยไม่รู้จะสร้างเสร็จหรือเปล่านะครับแต่ก็เริ่มเห็นแววว่ามีตึกผมอยู่บน Trader Hotel นะฮะ Hotel ผมก็คือ Hotel Trader ที่ผมเคยมานอนอยู่จากกลางเมืองนะครับติดกับเจดีย์สุเลเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะมองเห็นวิวรอบๆอย่างชัดเจนมีถนนที่เป็นถนนนั้นเนี่ยสิ่งก่อสร้างยุคอาณานิคมมีโบสถ์มีมัสยิดอยู่ตรงข้ามกันมีสถานีรถไฟในอดีตแล้วก็อื่นๆอีกมากที่อังกฤษเป็นคนสร้างให้เพราะว่าอังกฤษก็อย่างที่บอกนะครับใครเป็นยึดเมืองไหนได้ก็ตอนนี้ก็สร้างเมืองอาณานิคมเขาก็ตัดถนนเป็นบล็อกบล็อกบล็อกมา เพียงแต่ว่าในพม่าเนี่ยไกลๆนั่นคือมหาเจดีย์ชเวดากองเพียงแต่ว่าห้องผมมอง ไม่สุดนะฮะก็คือติดวิวมองไม่เห็นเต็มที่ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราก็นั่งแท็กซี่มาที่นี่แท็กซี่มาจากไหนก็เหมือนเดิมนะครับง่ายๆก็ลงสนามบินไหนก็ คุยกับแท็กซี่ป้ายดำที่นั่นไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะฮะต่อรองก็ได้เขามีเรื่องเยอะแยะแต่แท็กซี่พม่าผมก็ว่า โอเคนะฮะลูกเล่นน้อยฮะไม่เหมือนกับแท็กซี่อินเดียหรืออื่นๆอีกมาก มาถึงชเวดากองเนี่ยจากลานจอดเนี่ยก็จะเห็นว่ามีทางขึ้นมาลานจอดรถนะครับจะเดินขึ้นก็ได้จะขึ้นลิฟต์จากไอ้แท่งๆตรงนั้นก็ได้คนส่วนใหญ่ขึ้นลิฟต์กำลังจะขึ้นลิฟต์แต่ผมเดินขึ้นด้วยขึ้นลิฟต์ผมมาหลายครั้งครับ ผมก็ เดินขึ้นผมว่าได้อารมณ์มากกว่า ราคาเท่ากันนะครับขึ้นลิฟต์ไม่ต้องเสียค่าพิเศษเพียงแต่เพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติต้องเสียเงินเข้าเจดีย์เป็นพิเศษอยู่แล้ว5 เหรียญนะฮะถ้าผมจำไม่ผิด และนี่หนูดาวไปเตรียมชุดบูชามาโดยเฉพาะเลยเพราะว่า ผมเกิดปีมะเมียแล้วก็ถ้าเกิดไปเปิดตามตำรามหาเจดีย์ไหว้พระธาตุ คนเกิดปีมะเมียและปีม้าต้องมาไหว้เจดีย์ชเวดากองอีกแห่งหนึ่งที่พอทดแทนได้ก็คือพระธาตุบ้านตากซึ่งเลียนแบบมาจากชเวดากององค์เล็กกว่าเยอะนะครับเพียงแต่ว่าผมก็เลยถือ เลิกมาไหว้เจดีย์องค์นี้แล้วก็มาไม่ผิดนะครับเพราะว่าภาพที่เห็นอยู่นี้อันนี้เป็นชุดไหว้นะหนูดาวพยายามอธิบายว่าชุดไหว้มีทั้งใบไม้มีทั้งดอกทานตะวันแต่ละวันไม่เหมือนกันนะฮะดาวใช้ชุดไหว้วันอังคารเพราะว่า ซึ่งผมก็ใช้ได้ด้วยเพราะว่าผมก็เกิดวันอังคารเช่นกันนะครับก็ใช้ชุดไหว้ชุดเดียวกันรอบๆเจดีย์ก็อย่างที่บอกว่าจะมี จุดที่เป็น จุดสรงน้ำแต่ละแห่งแต่ละแห่งของแต่ละวันบางวันวันไม่ค่อยเรียงกันนะครับบางวันมีการกระโดดนะฮะก็ต้องไปอ่านกันเองในหนังสือเขียนไว้แล้วว่าวันไหนเป็นวันไหนหรืออีท่าไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งพอเราวางดอกไม้ชุดไหว้นะฮะเขาจะมี จัดการพิเศษของเรานี่จัดเต็มคนอื่นก็จัดกันดอกไม้นิดๆของหนูดาวไปไหนจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ ก็มีสิงห์เฝ้าตักน้ำสงน้ำพระเนี่ยต้องส่งน้ำให้เท่ากับ จำนวนอายุ แล้วก็จะมากกว่าสักปีหนึ่งก็ยิ่งยิ่งดีนะครับเหมือนแค่ปักเทียนวันเกิดนะครับเพียงแต่ว่าผมก็อายุพอสมควรแล้วก็ตักกันโอ้โห สนุกเลยครับแต่พม่าใช่คนพม่าก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยใช่ไหมนี่ผมส่งด้วยนะผมแสดงให้ชัดเจนว่ามาถึงที่นี่อย่างนี้ผมต้องไหว้แน่นอนเพราะว่าเป็นเจดีย์ประจำปีเกิดผมนะฮะแล้วก็ไหว้หนหนึ่งก็ปลอดภัยการชงมาได้หลายปีนะฮะมีทั้งสิงห์มีทั้งอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนี่เขียนไว้ชัดเจนนะครับปีไหนเป็นปีไหน ส่วนองค์เจดีย์เนี่ยที่คุณผู้หลายท่านหลายพวกเราก็คงได้ยินชื่อว่าเจดีย์แห่งนี้เนี่ยคือเจดีย์ที่สวยที่สุดในโลกผมยืนยันว่าใช่แน่นอนไม่ต้องคิดตรงนั้นเป็นเจดีย์ที่หุ้มด้วยทองผมก็ยืนยันอีกแน่นอนว่า ทองแท้ๆส่วนที่บอกว่าจะมาทองพม่าทองอะไรผมก็ให้ความคิดเห็นหมดแล้วก็ไปอ่านกันเองแล้วกันนะครับทองอะไรก็เหมือนกันเป็นแต่ว่าถามว่าศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนผมบอกว่าเห็นแล้วขนลุกซู่เป็นเจดีย์ที่สวยมากๆแล้วก็แผ่นทองนี่เห็นนี่เป็นแผ่นทองแท้นะฮะดูได้ไงว่าเป็นทองแท้ไม่มีลอกครับ แผ่นทุกถ้าเกิดเป็นทองจังโก้นี่จะมีลอกหรือสีทองนี่เห็นชัดเจนแล้วลอกหรือสีแปรเปลี่ยนได้เป็นทองเหลืองเองก็จะต้องมีการเปลี่ยนเป็นระยะระยะแต่ทองที่ชเวดากองเนี่ยไม่ต้องทำอะไรหน้าฝนฝนตกมาปิ้งอย่างนี้เพราะว่าเป็นทองแท้หมด เป็นแผ่นทองแท้ที่มาแล้วไม่ใช่เป็นแผ่นบางๆนะครับแผ่นแต่ละแผ่นเนี่ยหนาค่อนข้างหนาใช้ได้เลยบนยอดก็จะเป็นอัญมณีเพราะฉะนั้นองค์เจดีย์องค์นี้เนี่ยพอเห็นปุ๊บแล้วคุณผู้ชมจะไม่ต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่านี่คือเจดีย์ที่สวยที่สุดในโลกหรือเปล่าหรือเจดีย์ที่สิ่งก่อสร้างที่มูลค่าสูงที่สุดหรือเปล่าว่ากันว่าเนี่ยเทียบกันแล้วนี่คือสิ่งก่อสร้างที่มูลค่าสูงที่สุดในโลกก็ว่าได้เพราะว่า อย่าลืมยอดฉัตรเพชรแต่ละองค์ท่านเป็นสิ่งที่เกิดจากความเคารพบูชาของชาวพม่าทั้งมวล นะฮะนอกจากนั้นรอบๆเนี่ยก็จะมีอื่นๆนี่มาเช่นซุ้มนี่เห็นได้ไหมฮะซุ้มนี่เป็นซุ้มพิเศษเทวดาจะอุ้มเด็ก นี่คือซุ้มที่ต้องมาขอถ้าเกิดจะมาขอลูกต้องมาขอซุ้มนี้ครับเป็นซุ้มพิเศษนี่ก็ซุ้มขอลูกนะฮะก็แต่ละซุ้มก็จะมีแตกต่างกันไปชเวดากองใหญ่มากถ้าเดินเที่ยวมา 2-3 ชั่วโมงไม่จบเลยครับถ้าเกิดจะไหว้กันทุกแห่งจะตามมาดูทุกจุดนะครับเนื่องจากเป็นเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองมาหลายพันปี 2,000 กว่าปี 3,000 ปีนะครับ เป็นเจดีย์ที่เชื่อกันว่าบนยอดเขานี้เนี่ยมีตั้งแต่ พระพุทธเจ้าองค์ที่แล้วด้วยพระพุทธเจ้าองค์ที่แล้วก็โอ้โหกี่ปีเข้าไปแล้วนั่นน่ะก็ ไม่ต่ำกว่า 2,500 ก็ 3,000 ปีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแต่ละองค์เนี่ยก็เลยแต่ละอย่างก็เลยเต็มที่ชาวพม่านับถือศาสนาพุทธมากนะผมเน้นย้ำคำว่ามากอีกครั้งหนึ่งก็คือเต็มๆนะฮะเพราะว่าศาสนาคือที่ยึดหลักทุกอย่างในช่วงที่ประเทศก็ลำบากยากเย็นนิดหน่อยทุกอย่างก็มุ่งให้ศาสนาการบริจาคทานหรืออื่นๆกับศาสนาก็ใส่กันเต็มที่เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าชเวดากองจะไม่สวยนะครับมันจะสวยจนตกจ้าตกใจนะฮะภาพที่เห็นนี่ก็เป็นเรื่องต่างๆนะครับซึ่งแกะสลักจากไม้ดูรายละเอียดไม้หมดนะฮะไม้แล้วก็ลงรักบ้างทาสีแดงบ้างอื่นๆอีกมากมายแต่รายละเอียดในการแกะสลักต่างๆเนี่ย เห็นแล้วเราก็บอกตัวเองได้ว่าโอ้ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เดินรอบๆเจชเวดากองเนี่ยในกลางวันเนี่ยคนจะน้อยกว่า ลานที่อยู่ด้านใต้จะเป็นลานถ่ายภาพเลยก็ได้เพราะว่า ถ้าเกิดไปทางด้านทางทิศใต้เนี่ยจะค่อนข้างแคบนะครับแต่ถ้าเกิดอ้อมมาจนถึงทิศตะวันตกอื่นๆเนี่ยจะกว้างกว่านะครับผมเขียนรายละเอียดไว้หมดแล้วรวมถึงเรื่องของระฆังที่ชาวอังกฤษพยายามจะขนกลับบ้านกับเมืองแต่จมน้ำเห็นไหมฮะนี่พม่าเขาวาดรูปมาให้เห็นเลยว่าพอจะขนกลับบ้านกลับเมืองก็จมแม่น้ำเพราะว่าระฆังไม่ยอมเป็นระฆังใหญ่ระฆังยักษ์อีกอันหนึ่งในย่างกุ้งนะฮะอาจจะใหญ่ไม่สู้มินกรุงไม่ได้แต่ก็เป็นระฆังใหญ่อีกอันหนึ่งในที่สุดเนี่ยกษัตริย์ พม่าก็โปรดให้ ผู้คนเนี่ยช่วยกัน งม ระฆังอันนั้นขึ้นมาซึ่งระฆังอันนั้นเนี่ยพม่าก็สามารถใช้เทคนิคสุดยอดในการงมระฆังขนาดยักษ์ขึ้นมาได้ทำให้ ชนะพนันอังกฤษเพราะว่าอังกฤษบอกว่าถ้าเกิดงมได้ก็เก็บไว้ที่นี่ชาวพม่าก็หาทางจนงมขึ้นมาได้นะวิธีการเป็นยังไงเชิญไปอ่านกันนะครับแต่ก็สามารถงมขึ้นมาได้ไม่มันสมัยก่อนนะฮะไม่มีริฟแบ็กแบบนักดำน้ำในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านจนสามารถนำระฆังนี้ขึ้นมาประดิษฐานคู่กับเจดีย์ชเวดากองไว้ได้ ผมกลับมาอีกครั้งตอนกลางคืนนะครับแล้วก็พบว่าชเวดากองปิด 4 ทุ่มเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ อ่านมีโอกาสไปที่ชเวดากองไม่ว่าจะ ไปที่ย่างกุ้งอาจจะไปประชุมเรื่องอื่นๆมากเนี่ยยังมีเวลานะครับครั้งแรกที่ผมมาประชุมผมก็หนีมาชเวดากองแล้วตอนนั้นเนี่ยผมติดใจมากก็เลยกลับมาคนนี้เรามากัน3 หนนะครับเช้าเย็นแล้วก็ กลางคืนนะครับเรียกว่าเก็บภาพทุกช่วงเวลามาให้คุณผู้อ่าน เที่ยวกับธรณ์เนี่ยติดตามดูกันเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นช่วงคืนที่เห็นเนี่ยว่ามีคนค่อนข้างเยอะกว่าตอนกลางวันด้วยซ้ำเพราะว่าชาวพม่าพอเสร็จงานการก็มาเจดีย์มาเดินมากราบไหว้มาพบกับคนอื่นนี่เรียกง่ายๆว่าเจดีย์ชเวดากองคือศูนย์กลางของเมืองย่างกุ้งอย่างแท้จริงอย่างของเราเนี่ยจะไปย่างห้างไปนู่นไปนี่กระจัดกระจายกันไป รวมทั้งมาเอกมัยบ้านผมเนี่ยถ้าเกิด ชาวพม่าเนี่ยชเวดากอง นะครับแล้วเขาก็มีความสุขผมก็มีความสุขครับแม้กระทั่งทัวร์ไทยหลายทัวร์ปัจจุบันก็เป็นทัวร์ถือศีลนะน่ารักมากใส่ชุดขาวๆใส่ชุดขาวนะครับแล้วก็ไปถือศีลกินเจนะฮะแล้วก็มาที่ชเวดากองสวดนะฮะต่างๆเนี่ยมันดูแล้วมันก็น่ารักแม้กระทั่งชาวเขาหรืออื่นๆก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าชเวดากองเนี่ยเป็นจุดรวมจิตใจอย่างแท้จริงเทียบกับภาพตอนเช้าเห็นไหมฮะตอนเช้าเนี่ยผมแทบจะเรียกว่าสบายๆมีคนว่าคนนี้เขาเอาถ้วยให้ลุงดาวนี่ ส่งน้ำทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะครับเพื่ออะไรสักอย่างไม่รู้เธอต้องการความศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง เราก็ยังเดินอ้อมไปตามดูตามจุดต่างๆเช่นเข้าไปดู ลวดลายแกะสลักในวิหารทั้งสี่ทิศของชเวดากองเนี่ยแต่ละทิศเนี่ยแกะสลักแตกต่างกันแล้วก็มีพระพุทธรูปสำคัญเนี่ยแตกต่างกันพระพุทธรูปถึงขั้นที่ว่าเก็บไว้ข้างในแล้วก็ใช้ กล้องวงจรปิด ฉายมาให้เราดูด้วยซ้ำเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าจะทำเพราะเหตุใดนะครับเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าเพื่อปลอดความปลอดภัยแล้วก็เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ แต่สำหรับคนที่ไปกราบพระเสร็จแล้วนั่งดูความงามได้เลยนะฮะ งามมากถึงมากที่สุดนะครับก็นั่งดูลายแกะจากไม้ทั้งนั้นนะฮะอย่าไปคิดว่าใช้ ปูนปั้นเลยไม้ทั้งนั้นนะครับเพราะถ้าเกิดใครเคยไป สถานที่ถ่ายทำพระนเรศวรแห่งมหาราชไปดูวังห้องท้องพระโรงของบุเรงนองแล้วเนี่ย เราว่าโอ้แล้วเนี่ยมาดูที่นี่แหละคือที่ที่ชาวพม่าฝากฝีมือไว้มากที่สุดมากกว่าวังในมันดาเลหรือมากกว่าที่อื่นเพราะว่าเป็นที่ที่พม่าเคารพที่สุดแล้วก็ชาวพม่าทุกคนก็เชื่อมั่นว่าชเวดากอง จะอยู่คู่กับดินแดนแห่งนี้ตลอดไปไม่ว่าจะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเท่าไหร่เขาทุ่มให้กับชเวดากองเต็มที่นะครับแล้วก็ชเวดากองก็เลยกลายเป็นจุดศูนย์รวมแล้วก็กลายเป็นโบราณสถาน ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกก็ว่าได้นะครับผมไปมหาวิหารหลายแห่งนะครับเวสต์มินสเตอร์วาติกันและอื่นๆอีกมากเจดีย์ก็ไปมาหลายแห่งนะครับก็ต้องบอกกับคุณผู้ อ่านตามตรงว่าอย่าไปสนใจว่าเป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์อิสลามหรืออื่นๆผมสถานที่สำคัญทางศาสนาเนี่ย มันก็มีความสำคัญเท่าเทียมกันทั้งนั้นเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าพอมาถึงชเวดากองเนี่ยเป็นอะไรที่ให้ความศรัทธาอย่างล้นเหลือใช้คำพูดอย่างนี้แล้วก็เป็นสถานที่สำคัญและสวยงามอย่างที่ว่าไม่ต้องคิดจะนำไปเปรียบเทียบนะครับว่าจะไปเปรียบกับที่อื่นที่ใดเนี่ยมัน เปรียบกันไม่ได้มันเป็นอะไรที่มาเห็นก็ซักเข้าใจเองนะครับ วันอื่นๆที่เราอยู่ในย่างกุ้งเนี่ยเราก็ใช้ชีวิตทั่วไปนะครับเช่นไปดูพิพิธภัณฑ์บ้างพิพิธภัณฑ์ผมก็เขียนไว้ในหนังสือนะครับแต่ผมไม่ได้เขาห้ามถ่ายวิดีโอนะครับผมก็เลยไม่มีโอกาสจะถ่ายพระที่นั่งมาไปกินข้าวนี่ก็เป็นร้านกินข้าวเดี๋ยวที่เริ่มพัฒนาแล้วครับก็มีร้านอาหารสำหรับนักท่องเที่ยวหรือคนพม่ากันเองร้านอาหารแบบฟาสต์ฟู้ดพม่านะมีแกงเป็นจานๆจับปุ๊บแล้วก็เดินไปกินได้เลยนะครับคล้ายๆกับข้าวแกงแม่ล้วนที่เขาย้อยนะครับขนมก็มีคล้ายๆขนมบ้าบิ่นแล้วขนมอื่นๆอีกมากก็เป็นแป้งๆทอดๆเหมือนเมืองไทยครับก็ จะถั่ว มะพร้าวอันนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับอาหารขนมย่านนี้อยู่แล้วนะครับขนมเค้กก็ไม่ต้องคงไม่มีใครคิดจะกินขนมเค้กที่พม่านะครับสังขยาไข่ไก่อย่างเงี้ยเป็นอะไรที่สำคัญอยู่แล้วอันนี้น่ากินร้านนี้ก็ข้าวหมกไก่นะครับจะเห็นว่าเห็นไหมฮะข้าวไก่เข้ามาปุ๊บข้าวขาวแต่เขามีข้าวดำด้วยเป็นข้าวพิเศษ นะต้องกินปนกันโอ้รสชาติใช้ได้เลยฮะอร่อยดีฮะก็ผมก็กินไปจานครึ่งนะฮะ ก็ หากินกันได้อีกอันนึงที่เห็นเป็นประจำตามถนนรอบย่างกุ้งนะฮะก็คือเนี่ยการกินอย่างเงี้ยฮะโมฮิงยาหรือชาเก้าอี้จะเล็กๆอย่างเงี้ยเตี้ยๆนะฮะเขาจะมานั่งกินกันเรายังไปเดินอยู่ข้างๆกับ ข้างๆเมืองตรงกลางนี่คือเจดีย์สุเหร่ตอนผมไปครั้งแรกเนี่ยสวยงามมากแต่ตอนนี้เนี่ยเขาซ่อมเมืองก็เลยมองไม่เห็นเราก็เลยเดินเลยเจดีย์สุเหร่มาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นลานกลางเมืองมีศาลากลางซึ่งเป็นตึกยุคอาณานิคมนะครับมีสวนสาธารณะอนุสาวรีย์ของพม่าแล้วพอเลี้ยวมาหน่อยก็จะเป็นมุมถนนที่เป็น ถนนสายตึกอาณานิคมหรือตึกเก่าๆนะครับก็บางอย่างแห่งก็อยู่ในสภาพ ซ่อมแซมอยู่นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็นศาลากลางนะครับศาลากลางเห็นนะครับจะทาสีเหลืองช่วงผมไปนี่พม่าเปลี่ยนธงเลยนะครับพม่าชอบเปลี่ยนอะไรมากนะครับอันนี้เป็นธงใหม่ของพม่านะครับก็จำสีกันเองไม่ทราบว่าจะเปลี่ยนอีกเมื่อไหร่พอเดินเลี้ยวมาหน่อยตอนนี้จะเป็นท่ารถบัสเนี่ยมันไม่ใช่เป็นท่ารถแบบเอกมัยหรือหมอชิดนะครับเป็นท่ารถแบบรถจอดกันง่ายๆข้างทางสองข้างทางก็เลยมีของขายกันเต็มไปหมดนะครับมีน้ำอ้อยมีอาหารต่างๆซึ่งก็กินกันได้นะครับวัดใจกินกันเองเลยครับกาแฟอะไรเงี้ยก็เอาเอง โทรศัพท์อันนี้ก็เริ่มจะเจ๊งเลยครับเพราะว่าปัจจุบันชาวพม่าก็ใช้มือถือเกือบหมดแล้วนะครับโทรศัพท์ขายอย่างนี้แย่แย่แย่หน่อยน้ำชาเห็นไหมฮะผมพยายามจะถ่ายให้ดูว่าของกินเนี่ยไก่สเต๊ะหมูสเต๊ะไม่มีครับ คือต้มๆเนี่ยพวกนี้ก็มีนะฮะ ขนมจีนโมฮิงยาหรือก๋วยเตี๋ยวไก่อย่างพม่าก็จะมีขายนะครับก็ สามารถไปเลือกสนับสนุนกันได้ว่าที่ไหนยังไงเป็นอะไรนะครับก็ลองเดินดูตามที่ต่างๆฝรั่งพวกแบกเป้บางคนก็มาฝากท้องไว้แถวนี้ครับเพราะว่ามันประหยัดดีถูกดีนะครับเดินออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็มาสุดตรงสถานีรถไฟนะครับ จากสถานีรถไฟก็ตรงนี้ก็เป็นท่ารถ ซึ่งนี่ก็มีทั้งแท็กซี่ป้ายดำพม่ามารอลูกค้าอยู่สำหรับอันนี้จะเป็นพวกป้ายดำข้ามเมืองนะครับ แล้วก็มีรถบัสพม่า ไอ้นี่น้ำอ้อยแบบถีบ หรือเปล่า ส่วนนี้เป็นปอเปี๊ยะแบบยกฮะก็คือแบกทั้งเตาทั้งโล่ทั้งปอเปี๊ยะไปนั่ง ทอดกันจ่าๆให้เห็นอร่อยน่ากินนะฮะผมซื้อมากินก็รสชาติก็ เหมือนปอเปี๊ยะฮะก็อร่อยดีฮะไว้ง่ายๆไม่คิดมากนะครับ เพียงแต่ว่าระวังนิดนึงว่าจะซื้อก็ซื้อด้วยเงินเศษเหรียญนะฮะส่วนนี้เป็นรถบัสของพม่านะฮะไอ้หนุ่ม พาเรียกร้องเรียกคนว่าจะไปไหนต่อไหนนะครับก็อ่านกันเองผมก็อ่านไม่ออกนะครับพอจากพม่าก็ใช้รถซึ่งถ้าเกิดเราไปเนี่ยเราคงไม่ใช้มั้งครับรถบัสอย่างนี้เราจะใช้เราก็ นั่งเครื่องบินเลยหรือไม่ก็ไปกับทัวร์เป็นรถบัสคันใหญ่ๆวิ่งไปจากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง น้ำแข็งใสก็มีนะฮะแต่ข้าพเจ้าไม่กล้ากินครับเนื่องจากกลัว ชีวิตจะหาไม่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะกินก็เชิญเสี่ยงด้วยชีวิตตนเองนะครับผมไม่สามารถจะกินได้ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของสารคดี Myanmar Make a Wish ซึ่งผมก็พยายามจะทำให้คุณผู้อ่านที่อ่านในหนังสือเนี่ยเห็นภาพแห่งความเป็นไปนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณผู้อ่านทุกท่านที่กรุณาสนับสนุนเรามาตลอดก็กล่าวอำลากันด้วยภาพ สุดท้ายที่ผมเห็นในพม่าสนามบิน มิงกาลาโดแล้วก็ เมืองย่างกุ้งในช่วงที่แสงสีกำลังลับฟ้าผมมุ่งหน้ากลับสู่กรุงเทพนะครับก็ขอบคุณคุณผู้อ่านทุกท่านอีกครั้งแล้วก็พบกันอีกปีนี้มีอีกหลายเล่มนะครับก็ขอขอบคุณในการสนับสนุนล่วงหน้าสวัสดีครับ